สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการขอสินเชื่อจากแอป Shopee Spay Later นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่า Shopee คืออะไร Shopee คือแพลตฟอร์ม e-commerce นะครับที่ให้เราซื้อขายของออนไลน์ได้ตามใจชอบนะครับไม่ว่าจะผ่านเว็บไซต์ Shopee หรือแอป Shopee ก็ได้นะครับก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับในนามแอป Shopee นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการขอสินเชื่อจากแอป Shopee โดยที่เราไม่ต้องส่งเอกสารอะไรเลยนะครับ ก่อนที่เราจะขอสินเชื่อแอป Shopee ได้นั้นนะครับเราต้องลงทะเบียน สำหรับวิธีการลงทะเบียนก็ไม่ยุ่งยากนะครับแค่มีเบอร์โทรศัพท์และอีเมลเท่านั้นเองนะครับขอเน้นย้ำนะครับเบอร์โทรศัพท์ของเราต้องใช้ได้ด้วยนะครับ เมื่อเราลงทะเบียนแอป Shopee เรียบร้อยแล้วเราต้องเปิดใช้งาน Shopee Pay ก่อนนะครับ Shopee Pay คืออะไร Shopee Pay คือกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับเหมือน True Wallet นะครับที่เราซื้อของตามร้านเซเว่นนั่นเองนะครับตามข้อกำหนดของธนาคารแห่งประเทศไทยผู้ที่ให้บริการ Wallet จำเป็นต้องลงทะเบียนยืนยันตัวตนก่อนนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้บริการและป้องกันกรณีการถูกโจรกรรมโทรศัพท์หรือบัญชีกระเป๋าเงิน Shopee Pay นะครับสำหรับวิธีการสมัคร Shopee Pay ก็ไม่ยุ่งยากนะครับให้ท่านทำตามคลิปนี้เท่านั้นนะครับหลังจากที่ท่านสมัคร Shopee เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้ท่านเปิดใช้งาน Shopee Pay ก่อนนะครับโดยกดตรงที่เมนูฉัน จากนั้นเลือกเมนู Shopee Pay กดยอมรับเงื่อนไขต่างๆแล้วกดเปิดใช้งาน Shopee Pay กดยืนยันตัวตนเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ อ่านรายละเอียดต่างๆแล้วกดยืนยัน เริ่มต้นยืนยันใบหน้า ขยับใบหน้าให้ตรงกรอบนะครับ ถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนแล้วกดยืนยัน จากนั้นให้ท่านถ่ายรูปคู่กับบัตรประจำตัวประชาชนของท่านนะครับตั้งรหัสผ่านสำหรับ Shopee Pay และป้อนรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยัน หลังจากนั้นรอการตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 2 หรือ 3 วันจากประสบการณ์ของผมนะครับผมใช้เวลาเพียงไม่ถึงวันเท่านั้นนะครับ หากข้อมูลของเราได้รับการอนุมัติเราจะได้รับการแจ้งเตือนผ่านแอปและสามารถเริ่มต้นใช้งาน Shopee Pay ได้ทันทีนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการขอสินเชื่อ Shopee Spay Later ก่อนที่เราจะขอสินเชื่อ Spay Later ได้นั้นนะครับ เราต้องเติมเงินเข้า Shopee Pay ก่อนนะครับ ให้เราซื้อของใน Shopee และจ่ายเงินผ่าน Shopee Pay ไปก่อนสักระยะหนึ่งนะครับ หากเราไม่ได้ใช้จ่ายผ่าน Shopee Pay เลย สินเชื่อจะไม่ผ่านการอนุมัตินะครับ อันนี้จากประสบการณ์ของผมเลยนะครับ เพราะว่ารอบแรกผมก็ไม่ได้สมัคร Shopee Pay และไม่ได้เติมเงินเข้า Shopee Pay เลย พูดง่ายๆว่าไม่ได้ใช้จ่ายผ่าน Shopee Pay ก็เลยไม่ได้ผ่านการอนุมัตินะครับ ขอแนะนำนะครับ ให้ท่านเติมเงิน Shopee Pay และซื้อสินค้าใน Shopee จ่ายเงินผ่าน Shopee Pay ไปก่อนสักระยะหนึ่งนะครับ เมื่อเราใช้จ่าย Shopee Pay ไปสักระยะหนึ่งแล้ว ให้เราเข้ามาขอสินเชื่อ Shopee Spay Later สำหรับเงื่อนไขหลักๆในการขอสินเชื่อ Spay Later 1. ต้องมีสัญชาติไทยและมีบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อลงทะเบียนกับ Spay Later 1 บัตรประจำตัวประชาชนต่อ 1 บัญชีเท่านั้นนะครับ 2. อายุมากกว่า 20 ปี 3. สามารถชำระได้สูงสุดตามวงเงินที่กำหนดให้นะครับ 4. ไม่สามารถถอนออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ ใช้ได้เฉพาะแอป Shopee เท่านั้นนะครับ เมื่อเราทราบเงื่อนไขต่างๆแล้ว ขั้นตอนการสมัครไม่ยุ่งยากครับ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ กดแอป Shopee กดเมนูฉัน เลือก Spay Later ถ่ายรูปหน้าบัตรประจำตัวประชาชน ในกรณีที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตน กดยืนยัน กรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบถ้วน กดยืนยัน ระบุผู้ที่สามารถติดต่อแทนตัวเราได้ในกรณีเกิดปัญหา กดตกลง กรอกรหัส OTP ที่ได้รับทาง SMS ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ได้ระบุเอาไว้ กดดำเนินการต่อ จากนั้นให้เรารออนุมัติ เมื่อเราได้รับการอนุมัติจะขึ้นข้อความแบบนี้นะครับ รวมทั้งวงเงินที่เราสามารถใช้ได้สำหรับของผมได้รับการอนุมัติเป็นวงเงิน 9,000 บาทนะครับ เมื่อท่านได้รับการอนุมัติสินเชื่อ Spay Later เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านสามารถนำวงเงิน Spay Later ซื้อของผ่านแอป Shopee ได้เลยนะครับ สาเหตุที่ท่านสมัครสินเชื่อ Spay Later ไม่ผ่าน เป็นเพราะว่าท่านยังไม่ได้เปิดใช้งาน Shopee Pay และยังไม่ได้ซื้อของใน Shopee ชำระเงินผ่าน Shopee Pay นะครับ วิธีแก้ให้ท่านเปิดใช้งาน Shopee Pay แล้วเติมเงินเข้าไปสักนิดหน่อย แล้วทำการสั่งซื้อสินค้าบนแอป Shopee ชำระเงินผ่าน Shopee Pay สักระยะหนึ่งนะครับ แล้วค่อยมาสมัครขอสินเชื่อ Spay Later อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิธีการสมัครขอสินเชื่อ Spay Later ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หากท่านมีคำถาม ก็กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคำถามผมก็จะพยายามหาคำตอบมาให้ทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ